โอเคครับ วันนี้มาเฉลยข้อสอบ ฟิสิกส์นะครับ Alevel ปี 67 ข้อที่ 14 น้องนะครับ ข้อนี้เรื่องของของไหลนะครับ และแรงลอยตัวน้องนะครับ ข้อ 1 ก็บอกว่านะครับ เครื่องชั่งสปริงชั่งน้ำหนักของวัตถุนะครับได้ 5 นิวตัน เมื่อนำวัตถุนี้ไปชั่งน้ำหนักในน้ำโดยให้วัตถุจมมิดน้ำอ่านค่าน้ำหนักได้ 3 นิวตัน วัตถุมีความหนาแน่นเท่าใดในหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คืออย่างแรกตรงนี้เราดูก่อนว่าโจทย์มันถามอะไรใช่ไหมน้อง โจทย์ข้อนี้ถามความหนาแน่นของวัตถุใช่ไหมครับ ก็คือค่าโลเนาะนะครับ โลวัตถุ สูตรค่าโลหรือว่าความหนาแน่นหาจากอะไรน้อง ความหนาแน่นมีค่าเท่ากับมวลส่วนปริมาตรใช่ไหมครับ m ส่วน v ตรงนี้ อย่างแรกตรงนี้เรารู้มวลอย่างน้อง รู้แล้วใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้โจทย์บอกมาว่าวัตถุอะน้ำหนักมันหนักเท่าไหร่ มันหนัก 5 นิวตันใช่ไหมหนัก 5 นิวตัน แสดงว่ามวลเราก็ได้แล้วนี่ เพราะว่า mg น้องนะครับ mg มีค่าเท่ากับ 5 ค่า g มีค่าเป็นเท่าไหร่น้อง เป็น 10 ใช่ไหม เราก็ย้าย 10 ไปหาร 5 น้อง เราก็จะได้ว่า m นะครับ หรือว่ามวลจะมีค่าเท่ากับ 0.5 หน่วยจะเป็นกิโลกรัม ก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้มวลนะครับเป็น 0.5 กิโลกรัม แสดงว่าตอนนี้เราขาดคือขาดอะไรน้อง ขาดปริมาตรของวัตถุนะครับ มาดูนะครับว่าตรงนี้คิดยังไง อย่างแรกตรงนี้เราวาดรูปก่อนเนาะนะครับ เป็นการชั่งวัตถุในน้ำใช่ไหม ตาชั่งสปริงมานะครับ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ต่อเชื่อมนะ ต่อเชื่อมวัตถุนะครับ ดึงลงไปปุ๊บ ต่อเชื่อมวัตถุนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้น้อง โอเค จากนั้นวัตถุคือจมมิดน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะ โอเค แบบนี้ ทีเนี้ยก่อนที่จะไปเขียนแรงเขียนอะไรกัน พี่ขอทบทวนก่อนได้ไหมว่า สิ่งที่ตาชั่งสปริงอ่านได้มันคืออ่านค่าอะไร มันอ่านค่าแรงตึงเชือกใช่ไหมน้อง ทันไหม คือสิ่งที่ตาชั่งสปริงตรงเนี้ยน้องมันอ่านค่าได้นะครับ คือมันอ่านค่าของแรงตึงเชือก มันไม่ได้อ่านค่าโดยตรงของน้ำหนักวัตถุที่เราไปชั่งนะ ทันไหม เพราะว่าตรงนี้คือเวลาที่เราเขียนแรงใช่ไหมน้องอ่ะเงยหน้าดูตามพี่ อย่างแรกดูวัตถุนี้นะครับ อยู่ในสมดุลใช่ไหมครับ ก็ตั้งสมการได้ว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง ข้อนี้แรงลงคืออะไร มี mg ใช่ไหมปึ๊บ mg ดึงลง ส่วนแรงขึ้นมีอะไรบ้าง แรงแรกก็คือแรงตึงเชือกตรงนี้ดึงขึ้นนะครับ มีเชือกก็ต้องมีแรงตึงเชือก แรงที่สองเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาวัตถุไว้ในน้ำหรือของเหลว มันจะมีแรงพยุงหรือว่าแรงลอยตัวดันวัตถุขึ้นทันมาแสดงว่าตรงนี้น้องมันจะมีแรงลอยตัวดันขึ้นด้วยนะครับ FB ตรงนี้ แล้วสภาวะนี้สมดุลใช่ไหมน้อง แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง เราก็ตั้งสมการได้เลยครับตรงนี้ซิกมา Fy มีค่าเท่ากับ0นะครับ แรงขึ้นก็คือแรงตึงเชือกบวกอยู่กับ แรงลอยตัว มีค่าเท่ากับ mg แบบนี้ โอเค ทีนี้เรารู้ตัวแปรอะไรบ้างเราก็แทนค่าเข้าไป อย่างแรกโจทย์บอกว่า นำวัตถุไปชั่งในน้ำ อ่านค่าได้3นิวตัน3นิวตันมันคือแรงตึงอะไรน้อง แรงตึงเชือก เพราะว่าค่าที่อ่านได้จากตาชั่งสปริงอ่ะมันก็คือแรงตึงเชือกนะครับ ดังนั้นตรงนี้ตัวแปร t แทนด้วยเลข 3 ถัดมารู้อะไรอีก รู้ mg ไงน้อง mg มีค่าเป็น 5 นิวตันนะครับ จริงๆ ข้อนี้มีกำหนดเพิ่มเลยนะครับว่าค่า g มีค่าเป็น 10 นะน้องใช้เป็น 10 ใน Alevel ปี 67 นะครับ จากนั้นย้ายข้างแก้สมการครับ ย้าย 3 ไปลบ 5 เหลือ 2 ครับ ก็จะได้ว่าแรงลอยตัวนะครับ จะมีค่าเท่ากับ 2 นิวตัน แล้วตรงนี้สูตรแรงลอยตัวเราจำได้ไหมสูตรว่าไง FB หรือว่าแรงลอยตัวมีค่าเท่ากับ rho VG ใช่ไหมน้อง ก็แทนเข้าไปครับ rho เหลว V จมนะครับ คูณอยู่กับค่า G มีค่าเท่ากับ 2 แทนค่าครับ rho ของเหลว ของเหลวตรงนี้มันคือน้ำใช่ไหม น้ำความหนาแน่นเป็น 1,000 นะครับ พี่เขียนเป็น 10กำลัง 3 V จมก็คือปริมาตรจมตรงนี้ติดไว้ ส่วนค่า G นะครับ ก็มีค่าเป็น 10 เท่ากับ 2 ทางซ้ายน้อง 10กำลัง 3 กับ 10กำลัง 1 คูณกันเป็น 10กำลัง 4 ถ้าย้ายไปหารใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็น 2 ส่วน 10กำลัง 4 แล้ว 10กำลัง 4 ตรงเนี้ยย้ายขึ้นไปเป็นตัวเศษ เลขชี้กำลังเป็นไงน้อง ติดลบนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราจะได้ว่า ปริมาตรที่จมจะมีค่าเท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ 4 หน่วยจะเป็นลูกบาศก์เมตร โอเค ปึ๊บ ทันไหม ทันเนาะ แล้วทีนี้บางคนบอกพี่ ตรงนี้สิ่งที่เราต้องการหาคือเราต้องการหา ค่าความหนาแน่นของวัตถุ มันก็คือมวลส่วนปริมาตร มวลเรารู้แล้วมีค่าเป็น 0.5 แล้วปริมาตรวัตถุล่ะ มันเป็นเท่าไหร่ ก็นี่ไงน้อง2คูณ10ยกกำลังลบ4เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าทำไม เพราะว่าปริมาตรของวัตถุที่จม กับปริมาตรของวัตถุทั้งหมดมันเท่ากันไหม เท่ากันเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยโจทย์บอกว่าวัตถุมันจมมิดน้ำนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราคือแทนได้เลยน้องว่าปริมาตรที่จมตัวนี้มันก็คือปริมาตรของวัตถุ โอเค ทันไม่ทัน ทันนะครับ อันนี้ก็แทนค่าเข้าไปเลยน้อง ก็แทนเข้าไปนะครับ เป็น2คูณ10ยกกำลังลบ4หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร โอเค ที่เหลือคิดเลขแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ เลื่อนมานิดนึงนะครับปึ๊บ โลวัตถุความหนาแน่นวัตถุนะครับ มีค่าเท่ากับ 0.5 ส่วน2คูณ10ยกกำลังลบ4ทีนี้พี่คูณ2บน2ล่างได้หรือไม่ได้น้อง ได้เนาะนะครับ2บน2ล่างตรงนี้2ด้านบนนะครับไปคูณ 0.5 มันจะได้1ทีนี้มันก็จะกลายเป็น1ส่วน4ใช่ไหมถ้าเราคิดแค่แบบ2ตัวหน้า นะครับซึ่ง1ส่วน4จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ 0.25 นะครับจากนั้นย้าย 10กำลังลบ4ขึ้นด้านบนมันก็จะเป็นเลขชี้กำลังบวกเนาะ ก็คูณ 10กำลัง4จบแล้วน้องนะครับดังนั้นตอบเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับหรือว่าคูณเลขไปเลย ดูใน choice เนาะนะครับตัวนี้มันก็จะตอบเท่ากับ ความหนาแน่นวัตถุจะมีค่าเท่ากับ 2,500 หน่วยจะเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจบครับ โอเค ตอบข้อ4นะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องแรงลอยตัวน้องนะครับก็ ใช้ concept เรื่องแรงลอยตัว แล้วก็ผสมกับนิวตันนิดนึงเนาะก็คือ concept สมดุลนะน้องแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แค่นั้นนะครับจากนั้นก็ตั้งสมการแทน rho เท่ากับ m ส่วน v แทนปุ๊บตอบได้เลย โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้น้องนะครับถ้าใครสนใจอยากเรียนกับพี่นะครับสามารถติดต่อได้นะที่ หน้าเพจนะน้องทักมาใน inbox Facebook YouTube TikTok ได้เลยนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับเจอกันใหม่ที่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย